ครับพ่อ ใหญ่ อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่ครับ ไปอีกรอบครับบัดเนี่ย เห็นเงียบๆไปครับเงียบๆไปบ่ขันจักเป็นหยัง อันนี้ครับนกเขาชวาขึ้นฝึกครับนี่ เขาชวาเลยครับนี่ ตัวนี้สิไปอยู่หน้ายุ่งอุดรนะครับเด้อประมาณวันที่14-15 มีนานี่ละ ทางหน้ายุ่งเขาเจ้าจองเดี๋ยวสิส่งไปหน้ายุ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเกล็ดแก้วกันครับบัดนี้ มาตามพ่อ ใหญ่ อ้วนมา มื้อเช้าได้เขาชวาตัวหนึ่งนะครับ ผู้ล่ะบ่เป็นติดหรอติคือห้องสวดสวดแท้ แม่มึง ติดนกจอกนกเอี้ยงซะเนาะ เห็นมันเงียบๆไหมครับมันคือบ่ขันซะดิ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งซะก่อน แม่มึง เสียงนกเอี้ยงปานนี้แบบลักษณะนี้นี่ ติดนกเอี้ยงแท้ๆ โอ้ยนกเอี้ยงเป็น ปาด อุ้ยติดที่หลีพี่น้องติดนกเอี้ยงติดนกเอี้ยง โอ้ เอาละเอาละบัดนี้จักโตนี่ นะครับ โอ้ยมาสิหมานแท้ที่นี่ ติดนกเอี้ยงสองฝั่งเลย ปาดเถอะ เอา ติดจังไหนมาติดโพดติดโพดแท้ที่นี่ ฮะ เดี๋ยวคือว่าติดนกเขาติดเหียงนกเอี้ยงไหม เดี๋ยวเอาลงมาเบิ่ง เอาลงมาเอาลงมา โอ้ยนกเขานกบักหลากูตีนเล็กแก้ว ตกใจบ่ฮะ เนี่ยครับ เนี่ยเบิ้งพี่น้องบักเก็ดแก้วมันจะได้ เนี่ย ติดตั้งใดกระดอกกระเดือติดนกเอี้ยงตกใจบักใหญ่เลยครับบินเบิ่งเนี่ย โลกบ่เคยแคบปานนี้กะ เนี่ยครับติดนกเอี้ยงสองฝั่งเลย เดี๋ยวเสียวออกครับแต่สิปล่อยคือเก่าแหละครับบ่เอาดอกครับเดี๋ยวปล่อยคือเก่า เดี๋ยวขึ้นไว้คือเก่าล่ะจักสิได้นกบ่ได้นกหรือสิได้นกเอี้ยงอีกก็บ่ฮู้แต่ขอขอบคุณนะครับนะ ขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อ ใหญ่ อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นะครับ เดี๋ยวเจอกันไหมครับ เดี๋ยวสิปลดนกซะก่อน ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ